ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายครับฮั่งเส็งยังเดินขี้เลอยู่นะครับฮั่งเส็งยังเดินขี้เลอยู่คนอื่นเขาเดินจอหมดฮั่งเส็งเช้ายังทะโลโททิมอยู่นะครับโอเคครับฮั่งเส็ง บ่ายสักครู่นะครับฮั่งเส็งบ่าย ฮั่งเส็งบ่าย ผมดูสถิติฮั่งเส็งบ่ายปิดวันศุกร์2 ศุกร์หลังสุด 86 85ผมใส่อาทิตย์นี้84ผมว่านะโอเคครับฮั่งเส็งบ่ายในเมื่อมันเดินสักขนาดนี้เนี่ย87ครับ ฝัน8ครับขารูดขาวิ่งจัด8นะครับเจาะครับ28ครับ48ครับ78ครับ แล้วก็27ครับ47ครับ67ครับหลักร้อย หลักร้อยใส่7นะครับ หลักร้อยใส่7ฮั่งเส็งบ่ายขอให้น่าจะปิดให้สวยงามนะ ตอนนี้ทุกวันนี้ผมมีนกอยู่ตัวหนึ่งครับ ไม่รู้เป็นโรคอะไรมันชอบมาเกาะกระจกตรงหน้าบ้านแล้วมันก็พยายามจะเข้ามาตรงกระจก มันเห็นอะไรของมันผมก็ไม่รู้นะเป็นทุกวันเลยหลังจากที่บางครั้งมาตอนอัดคลิปเลย <laughs> มันเห็นเงาตัวมันเองในกระจกหรือไงผมก็ไม่ทราบนะ มันก็มาที่เดิมผมมาทุกวันนะครับมาเหมือนตะกุยเหมือนจะเข้าให้ได้มันเข้าไม่ได้เป็นกระจกอ่ะ มันเป็นพฤติกรรมยังไงช่วยอธิบายเข้า <laughs> ให้เข้าใจหน่อยนะ <laughs> บางครั้งลงเลขอย่างเดียวก็เครียดครับคุยเรื่อง ปรึกษาหารือเรื่อง วันๆชีวะไอ้นะประจำวันด้วยก็ได้นะครับ กิจวัตรประจำวัน โอเคครับฮั่งเส็งบ่ายประมาณนี้ฮั่งเส็งบ่ายลุ้นให้บ่ายมาทุกหุ้นนะครับลุ้นให้บ่ายมาทุกหุ้น ก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอให้รวยครับขอให้รวยทุกท่านเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง โอเคครับโอเคประมาณนี้เนี่ยคงไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้ถ้ามามากเกินไปกว่านี้ก็ต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยด้วย แล้วก็อาทิตย์หน้าจะพยายาม ปรับสูตรให้เข้าเหมือนเดิมอย่างน้อย 60-70% เหมือน2อาทิตย์ก่อนเหมือนนู้นอาทิตย์นู้นก่อน <laughs> เพราะ2อาทิตย์ที่ผ่านมาเดินไม่สวยครับแต่ฮั่งเส็งกับจีนเอาผมก็ว่าโอเคมันโอเคนะแต่นี่ค่ะอีขี้เลเดินขี้เล่มากขี้เล่มากไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะภาษา <laughs> ขี้เล่ <laughs> โอเคนะครับขอให้รวยฮั่งเส็งบ่ายครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับ